น้องมายูลูกสาวสุดที่รักของเมย์เฟื่องอารมณ์และหนุ่มกรรชัยกำลังเติบโตเป็นสาวน้อยที่สวยขึ้นทุกวันโดยตอนนี้เธออายุครบ สิบ ขวบแล้ว และล่าสุดได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ด้วยการเปลี่ยนลุคใหม่จากการตัดผม เมย์เฟื่องอารมณ์ได้เผยคลิปขณะพาน้องมายูไปตัดผมปรับลุคใหม่พร้อมเขียนแคปชั่นใต้โพสต์ว่า มายูอยากตัดผมเปลี่ยนลุคค่ะ mayukamnerdploy ซึ่งหลังจากที่คลิปและภาพถูกเผยแพร่ออกไปแฟนๆ ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักและความสวยของน้องมายูกันอย่างล้นหลาม หลายคนบอกว่าน้องมายูออร่าความสวยเฉิดฉายมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มฉายแววความเป็นสาวเต็มตัวจนทำให้แฟนๆ อดไม่ได้ที่จะแซวหนุ่มกรรชัยว่า แจ้งพ่อหนุ่มด่วนนนนเตรียมเลี้ยงหนวดยาวๆเพิ่มความเข้มรอเลย นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์อื่นๆ เช่น น่ารักจัง ยิ้มเหมือนพี่หนุ่มเลยแต่สวยเหมือนแม่ค่ะ พี่หนุ่มเตรียมไว้หนวดด่วน โมเมนต์นี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความน่ารักของน้องมายูเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นและความรักของครอบครัวนี้ที่แฟนๆ ต่างชื่นชมและติดตามเสมอมา